ครับผม ท่านที่เกิดวันจันทร์ปีเถาะ เดือนกรกฎาคมหกสี่ปีนี้นะครับ อาชะตาชีวิตของท่าน เป็นคนขี้น้อยใจมาก อย่าทำร้ายตัวเอง นะครับคำว่าทำร้ายตัวเองคุณย่อมรู้ดี หนึ่งประชด หรืออยากจะกินอยากจะฆ่าตัวตาย เพราะว่าคนอื่น ที่จริงเปล่าแล้วครับ คุณไปยึดติดคนอื่นมากเกินไป ทำไมคุณไม่รักตัวคุณอ่ะ ดวงคุณเนี่ยในนี้ไม่มีเลย ไม่รักตัวเอง นะครับ รักตัวเองให้มากๆหน่อย อย่าทำร้ายตัวเองนะครับผม ก็ รักตัวเองให้มากๆแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย อย่ารักใครมากกว่าตัวเราไม่มีใครรักเขา ไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเรารักตัวเราเอง คุณไม่รักตัวคุณ แล้วคนไหนล่ะก็จะรักคุณ คุณต้องเข้าใจนะ แล้วปีนี้ คุณก็หลงเลขคนที่ผู้ใหญ่เขาช่วยเหลือ บางสิ่งบางอย่างเขาช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณทำร้ายตัวเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มัน เขาจะช่วยเหลือคุณ แต่ถ้า คุณไม่ได้ทำร้ายตัวเอง ก็จะมีผู้ใหญ่ หรือคนมีอายุ เขาจะช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินก็ดี นะครับ คิดดีทำดีและพูดดี นะครับสร้างบุญกุศลเอาไว้ สิ่งเหล่านี้ จะให้คุณ มีความสุข และดวงของคุณเอง เป็นคนที่ลำบากอยู่แล้ว ก็อย่าให้มันลำบากมากกว่านี้เลยนะครับผมเป็นคนขี้น้อยใจ คิดฆ่าตัวตาย แต่อย่าทำ ถ้าคุณทำไปแล้วก็จำไว้ว่า มันไม่ดี ชาติหน้า คุณไม่อาจเกิดได้เป็นคนด้วยซ้ำนะครับผมสร้างบุญกุศลเถอะครับ รักตัวเองให้มากๆหน่อยนะครับก็ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับแล้วถ้าคุณอยากได้อะไรปีนี้จะได้ ผู้ชายจะมีคนอุปถัมภ์ อย่าน้อยใจในสิ่งที่มัน ไม่ดี ที่คุณ คิดอยากจะทำตัวคุณเองนะครับ ถ้าคุณไม่รักตัวคุณใครจะรักตัวคุณ นะครับผมให้โชคดีครับผม